ค่ะตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดอำเภอหนองสูงแล้วนะคะ ตัวอำเภอหนองสูง ค่ะตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ พิกัดหน้าโรงเรียนเลยค่ะบ้านหนองโอใหญ่เนาะค่ะ บ้านหนองโอใหญ่ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปน้ำเนาะค่ะเนาะ เราอยู่ไสจ้ะ
เราอยู่สวนจ้ะ
โอ้ต้องไปสวน อ๋อ
จ้ะ
อันเดี๋ยวนำไปเลยละค่ะเพราะว่าไก่ฮ้อน ไก่มันมันฮ้อนแดด
เราปล่อยลงเพาะเลยบ่
นำทางไปเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องไปส่งอยู่สวนเนาะค่ะ ลูกค้าเพิ่นนำทางไป เดี๋ยวตามกลเพิ่นไปจ้ะ
ใกล้ล่างมาจะโต
ใส่ลังละสิบค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
ล่างกันบ่เราลงนี่ก็ถอยไปเลย
จ้ะ
โอ้ไปหลายมั่งบ่นี่
ครับสี่
จ้าจะไปคำชะอีต่อค่ะ
บ้านครับสี่อำเภอครับสี่
เอาไปก่อน
เอาบ้านหนองเย็นจก
อ่า อืมไก่ร้อน ไก่ร้อนแดด
พอเลย
โอ้โอ้ลูกค้าเลี้ยงงัวหลายตัวเนาะค่ะ เลี้ยงงัว อืม อืม คอกงัว มีไก่บ้านพร้อม โอ้งัวแม่ งัวแม่ลูกอ่อน
ร้อนอยู่บ่
อืม อ่าลูกค้ารับสิบตัว ให้อาหารเช้าแลงค่ะ กินบ่เปลืองถ้าสิบตัวกะ กินอาหารมื้อละหนึ่งกิโล จ้ะ มื้อละหนึ่งกิโล
เราก็มีเรื่องนี้เต็มน้ำเต็มเลยเลย
ตีมันอยู่นะมีใหญ่ไปเรียนน้ำ
จ้ะ
ยาวิตามินก็ไม่ได้ไปเอา
โอ้ย จ้าไปบ้านใหม่แล้ว
เป็นอันใหม่
เฮ็ดกว้างอยู่ค่ะ
โจกโจก
ตัวใหญ่
กลางอยู่อันต้องเอฟสันเนื้อมันนอนบ่
จ้าตรงมีคอนนอน เพราะว่าไก่นี่มักไปเกาะเกาะนอนข้างเทิงนะคะ
นอน บ่
ถ้าอยู่มันสินอนพื้นมันสินอนกองกัน
จ้ะ
เฮ็ดคอนให้จักหน่อยนะคะ
อ่า
นอนเอ็ดเคาะเอ็ดหั่ง
โอ้สวนเขาเจ้านะ
นอนไข่
งัวก็หลายโตเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะ เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวนั่นก็แม่ลูกอ่อนบ่คะ
จ้ะ
อืม
จะได้ ว่างปลายเดือน
อืม
ไข่หอนหัวแล้ว
อ่าอันนี้ลูกค้ารับสิบตัวนะคะ ลงเรียบร้อย เพื่อน้องสูงป้าหนูขออนุญาตเมื่อนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ๋อเส้นนี่นะขันแม่นนี่กันแม่นยักษ์สร้างเลย
จ้า
มีเคยเลี้ยงหรือสร้างสีเดนเข้าไปทำสี
อืมทางใหม่บ่คะโอ้ไก่หลายตัว ขอกหน่อยก็มี อ่ะจุดนี้ส่งเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพัดจะไปคำสะอีต่อนะคะ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าอยู่คำสะอีต่อ ไปเดินทางต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วเนาะค่ะ บ้านเราสร้างถอ อืมคักคักอยู่อั่นอยู่สวนกล้วยเนาะค่ะ คอกเพิ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกยามไปเบิ่งคอกกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปนำเด้อจ้ะ
จะหกๆจักหน่อย
โอ้ยได้อยู่ดอก เห็นบ่ ร่มรื่นดีเด้ อืม โอ้ยของเฮ็ดดีอยู่พู้นน่ะ มุงมุงกระเบื้องเนาะค่ะ มันจะบ่ร้อน
จ้า มัน
คักอยู่
กระเบื้องเก่าเพิ่นนั่นเอามาก็เลยอัน
อืม คักอยู่นี่
ทดลองเบิ่งจังแม่
จ้า
โอ้ต้นหมาก
แม่นบ่ ต้น โอ้ต้นหมากสูงเนาะ โอ้ นับให้ครบเด้อจ้า <laughs>
เก้า
คือตัวใหญ่เลี้ยงอีกจักอาทิตย์จังสิไข่
อืมยังว่าเลี้ยงมาถึงเดือนก็ออกไข่แล้วรุ่นนี้
ประมาณเดือนนี่แหละครับ
ยังว่าอันลูกค้าได้รุ่นนี้นั่นคุ้ม
รุ่นนี้
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่ ประมาณสามถึงสี่สัปดาห์จากสามอาทิตย์นี่ล่ะ
อีก
บางรุ่นกันหน่อยบางรุ่นกันใหญ่
จักประมาณอันชั่วโมงจังให้กินอาหารนี่
ให้กินน้ำกันครับโอ้มีน้ำแล้ว
โอ้ไม่น่า
มีน้ำแล้ว
ตอนเล่นแดดเริ่มเริ่มตกแล้ว
แม่นมันร้อนนะ
ให้เพิ่นเศร้าเครียดก่อน
ค่ะจักประมาณอันคำๆจังหน่อยเนาะบ่ายสามเนาะให้เพิ่น
บ่ายสามเออโอเคบ่ายสามได้อยู่บ่ายสาม
ไก่ยังเครียดอยู่
ให้กินน้ำก่อนเนาะค่ะเออลูกค้าเพิ่นเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยนี่ค่ะ
ค่ะ เตรียมไว้มื้อเช้านี่
โอเคถูกต้องเลยเตรียมน้ำผสมกับยาวิตามินเนาะค่ะให้ไก่
ค่ะ
เนี่ยมีมีค้อนนอนอยู่ดิไก่มัน
อือ
ไก่มันสิบ่ย้านกลางคืน
อ๋อ
ถ้านอนพื้นไก่มันสิย้าน
ต้องติดไฟบ่นี่ค่ะ
ติดครับต้องใส่ไฟ
อืม
ต้องใส่ไฟไก่มันบ่ย้าน
เปิดตรงไหนเนาะขอขอถ่ายข้างในหน่อยอืม
หลอดเข้าไป
ขอกแล้วคักเด้นี่ไปถ่ายข้างในให้เบิ่งโอ้ลูกค้าเตรียมรังไข่ไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ <laughs> นี่นี่นี่เฮ็ดค้อนนอนแบบนี้เนาะค่ะถูกต้องแล้วนี่ครับเป็นไผ่ตีเป็นแนวยาวแบบนี้เนาะค่ะนี่มีขั้นบันไดพร้อม
แออัดบ่ครับหรือว่าพอดีอยู่
ได้ฮอดยี่สิบค่ะ
พอดีครับยี่สิบพุ่นแหละครับใหญ่หลายเลย
อืมได้ฮอดยี่สิบตัว
ผมอยากมันหน่อยพวกก็เลยสั่งมาสิบตัวก่อน
อืม คือธรรมชาติของไก่ไข่นี่ถ้าเพิ่นแฮ่งย่างแฮ่งแฮ่งบ่ค่อยออกเด้อครับ
อืม
อ๋อคันย่างหลายว่าสิเมื่อย
พอดี
แม่นแม่นครับ
เนาะ
แต่คอกนี้ได้ถึงยี่สิบอยู่
เมื่อยแล้ว มันสิเผาผลาญไขมันเพิ่นไปเบิดแล้วก็กิน <laughs> คือคน
<laughs>
ให้เพิ่นคุ้นก็ให้เพิ่นบ่ค่อยย่างคือจั่งงัวนะครับคุ้นในคอกจั่งซี้นะครับเพิ่นก็สิไข่ดี
อืม ย่างกำลังกายจักหน่อยเนาะ
อืมให้เราพักกินน้ำซะก่อน
แต่ว่าถ้ามีพื้นที่ให้ย่างไก่สิบ่เครียด
แดดร้อน
อาหารนี่มื้อแลงพุ่นบ่จั่งให้
ครับถ้า
สักบ่ายสามซะค่ะ
มันแดด อ่อนๆ
เออบ่ายสาม
ให้มันกินน้ำก่อน
อืมลูกค้าอั่นเคยเลี้ยงมาก่อนบ่ค่ะไก่ไข่นะ
บ่ครับ
อืม
เพิ่งสิมาเลี้ยงแหล้วแต่กี้ก็ไปเป็นพ่อค้าอยู่พุ่นแหละ
เพิ่นทดลองเลี้ยงเนาะค่ะทดลองเลี้ยงสิบตัวซะก่อนเนาะค่ะ
หาขายของ ครับ ลองเอามาทดลองเลี้ยงเบิ่ง
ถ้ามันไข่ดีจั่งใดก็สั่งเพิ่มได้เด้อจ้า <laughs> โทรสั่งได้เลยเดี๋ยวมาส่งรู้จักหม้องแล้ว
ครับผม
ไก่หิวน้ำไก่สิ
อืมถ้ามันปีกแบบนี้แปลว่ามันร้อนเด้อค่ะ
อ๋อ
ถ้าปีกแบบนี้
ถ้าปีกย่อนนี่มันร้อนติ
ปีกมันจะตก
แม่นมันร้อนอากาศร้อนนี่นี่นี่ปีกสิพือใหญ่ๆอั่นปีกตกน่ะค่ะ
อืม
นี่มันหายใจทางปากมันร้อนให้มันพักกินน้ำซะก่อน
ต้นไม้จักปีหนึ่ง
มามื้อนี้แดดร้อนค่ะลูกค้า
อืม
อาโอเคถึงบ้านใหม่เรียบร้อย
อืมอาหารนี่ให้เต็มที่บ่ครับมาใหม่ๆจั่งซี้
อืมไก่สิบตัวนี่ให้กินอาหารมื้อละกิโล
สิบตัว มื้อละกิโลแม่นบ่
แม่นแบ่งให้เช้าครึ่งกิโลตอนตอนแลงอีกบ่ายสามบ่ายสี่อีกครึ่งกิโล
อืม
จ้ะ
ครับผม
ช่วงกลางวันเราอาจจะเสริมเรามีผักเนาะค่ะ
ผักติ
อาจจะเป็นผักสดหยวกกล้วยก็ได้นี่ๆลูกค้ามีสวนกล้วยเนาะค่ะ
อืม ท่งบักถั่วกินบ่
เพิ่นมักผักบุ้งเดะ
ผักบุ้งบ่
ผักบุ้งผักตำลึง
อื
เพิ่นมักแนวนี้
กับหยวกกล้วยล่ะติ
จ้าหยวกกล้วยสับยังมัก
อืม
ช่วงเที่ยงๆกลางวันเราอยากเรามีนะคะมีผักมีอิหยังหยวกกล้วยสับก็ให้ได้เนาะค่ะ
ครับผม ต้นกล้วยหลายอยู่ซั่น
อืมถ้ามันล่มนะคะต้นกล้วยล่มมันสิเอามาสับให้มันได้เลย
อยู่นำ อยู่นำนาก็หลายอยู่ปลูกไว้หลายอยู่ต้นกล้วย
แม่นจ้ะ แต่ช่วงนี้ เอาให้เป็นหัวอาหารก่อนเนาะหัวอาหารไก่ไข่ก่อนมันถึงจะออกไข่เร็วนะคะ
ครับผม
อย่างอื่นเราค่อยเสริม
ก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะติหัวอาหารไปเรื่อยๆหรือจะกลัวเขาสิไข่
จนกว่ามันจะไข่แม่น
อ๋อ
จ้ะถึงจะปรับสูตรเป็นอย่างอื่นเป็นสูตรลดต้นทุน
ครับผมเราก็จะหาเสริมเติมไปนำเนาะ
จ้าก็ได้แต่ช่วงนี้แนะนำเป็นหัวอาหารอย่างเดียวมันถึงจะออกไข่เร็วนะคะ
แต่ว่าคอกเพิ่นก็ได้อยู่ดอกติเฮ็ดจั่งซี้
ปะ เอาได้งามอยู่
บ่ฮ้อนบ่อันนี้ดอก
ขออนุญาตออกกัน นี่นี่นี่ที่เป็นแนะนำเลยค่ะเป็นกระเบื้องเนาะค่ะ
อืม
เป็นกระเบื้องเป็นหญ้าคานี่กันความร้อนดีๆ
กระเบื้องครับ
ถ้าเป็นสังกะสีมันมันจะร้อน อ๋อเสียงไก่ไก่ตี
ไก่ตีเพิ่น
ไปตีเพิ่น
ไก่ตี
ตะกี้ว่าจะเฮ็ดคอกไก่ตีเพิ่นอะไรวะเฮ็ดคอกไก่ไก่ไก่ให้สักวันนะ
อืม ขยายลงไปได้ด้วยนี่
ต่อลงไปอีกเนาะ
เออ ขยายลงไปมีพื้นที่หลายอยู่ คอกะคัก
ลองเลี้ยงเบิ่งก่อนถ้ามันหลอดจังว่ากันใหม่
ถูกต้องตามมาตรฐานเลยอากาศเข้าไปสะดวก ไก่บ่ร้อนเนาะค่ะ เพิ่นเลี้ยงอยู่ข้างบ้าน <laughs> ข้างบ้าน ปลูกต้นกล้วยไว้พร้อม อืม โอ้ยลูกค้าเพิ่นให้น้ำไปกินว่าซั่นมันร้อน
มันห่อน
แดดร้อนหลายป้าขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าอุดหนุนใหม่
จ้าได้ค่ะ